สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดเพลี้ยแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆครับของใช้ในบ้านเรือนของเราที่มีความเผ็ดความแสบความร้อนครับ สามารถนำมา กำจัดเพลี้ยไล่แมลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการกำจัดเพลี้ย ไล่แมลง ด้วย กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะ นำมากำจัดเพลี้ยแมลง ที่กินผักของเรานะครับ เราจะใช้แบบนี้นะครับ มันมีความเผ็ดความแสบความร้อนนั่นเองครับ จะทำให้เพลี้ยมดแมลงที่มากินพืชผักสวนครัวของเรา หายไปนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการทำน้ำยา กำจัดเพลี้ยมดแมลง แบบแสบเผ็ดแสบร้อนด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นพริกครับนี่ครับ เราจะใช้ 3 เม็ดนะครับ ใส่ลงไปในครก ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหอมนี่ครับ หอมแบบนี้ครับ หอมหัวแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับ เราจะใช้อย่างแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราตำพริกก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่กระเทียมลงไปครับ3 กลีบนะครับตำเลยครับ ตำให้แตกละเอียดนะครับ เพราะว่ากลิ่นกระเทียมจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น เวลาแมลงหรือว่า เพลี้ยโดนเข้าไปนะครับ มันก็จะตายหรือว่าจะหนีไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่หอมหัวใหญ่ครับ ทำการตำเหมือนกันครับ ก็คือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ นี่ครับกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นความเผ็ดความร้อนมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเราจะปั่นมันก็จะละเอียดกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ น้ำเปล่าลงไปครับ เราใส่พอประมาณนะครับ ถ้าเราทำเยอะเราก็ตำเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้ฉีดพ่นพื้นที่น้อยๆเราก็ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำยาประหยัดครับ เป็นน้ำยาสูตรง่ายๆกำจัดเพลี้ยมดหรือว่าแมลงที่มากินพืชผักสวนครัวของเราแบบเสร็จแบบร้อนนั่นเองครับ นี่ครับ ก็คือพริกกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่แค่นั้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมากรองเอาแต่น้ำนะครับ จะใช้ผ้าขาวบางหรือว่าที่กรองก็ได้นะครับกรองแต่น้ำให้เราเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้แหละครับ เราก็จะได้น้ำยาของเราแบบแสบร้อน นั่นก็คือพริกนั่นเองครับ เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวเราจะนำน้ำแบบนี้นะครับ ไปกำจัดเพลี้ยแมลงที่มากินพืชผักสวนครัวของเรา ก่อนที่เราจะไปกำจัดนะครับ เราต้องมีอะไรเพิ่มมาอีกนะครับ นั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับ น้ำปลาร้านั่นเองครับ น้ำปลาร้านี่ครับ เราจะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะครับ เพื่อช่วยบำรุงต้นพืชของเราให้งามนี่ครับ อีกอย่างนึงก็คือน้ำยาล้างจานครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราเตรียมน้ำมาครับ น้ำ1ป๊อกกี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับผมใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่ครับ น้ำปลาร้านั่นเองครับ จะช่วยบำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้โตไวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานนี้จะเป็นช่วยจับใบนะครับ จะเป็นตัวแทนของสารจับใบ เมื่อเราฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ตรงพืชผักสวนครัวของเรา น้ำยาล้างจานเนี่ยครับ จะไปช่วยจับไม่ให้น้ำยาของเราหลุดนะครับ เราใส่ลงไปครับก็พอประมาณนะครับ เรากะเอาครับ1ช้อนชานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าครับ เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็จะได้น้ำยากำจัดเพลี้ยแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราเสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตรงที่มีเพลี้ยแมลงที่มากินพืชผักสวนครัวของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับ เพลี้ยทั้งนั้นเลยครับ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ให้เราฉีดพ่นเลยนะครับ ฉีดพ่นแบบนี้รับรองเพลี้ยแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนของเราแสบเผ็ดแสบร้อนแน่นอนครับ นี่ก็มีครับ ส่วนมากแล้วมันจะอยู่ใต้ใบนะครับ ให้เราฉีดพ่นตรงช่วงใต้ใบเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ให้เราพลิกดูครับ ดูสิครับ โอ้โห นี่เพลี้ยทั้งนั้นเลยครับ ฉีดพ่นเลยนะครับ จะทำให้มะเขือของเรา หรือว่าพืชผักสวนครัวของเราไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงอีกต่อไปครับ ฉีดพ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ หรือว่าเราจะราดรดตรงต้นหรือว่าโคนต้นก็ได้นะครับ เพื่อไล่แมลงหรือว่ากำจัดแมลงที่มันอยู่ใต้ดินหรือว่าบนต้นมะเขือของเรา นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับ ใบหยิกใบงอแบบนี้มีเพลี้ยแน่นอน นี่เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ ฉีดพ่นเลยครับคุณผู้ชมครับ รับรองเพลี้ยแมลงหายเกลี้ยงแน่นอนครับ ทั้งต้นใบ ทั้งบนใบและหลังใบแบบนี้ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ 5-7 วันฉีดครั้งหนึ่งจะทำให้เพลี้ยแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราหายเกลี้ยงแน่นอนครับ ครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเราเนี่ยครับ ที่มันมีฤทธิ์แสบเผ็ดแสบร้อน สามารถกำจัดเพลี้ยไล่แมลงหายเกลี้ยงได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเราก็สามารถนำมากำจัดเพลี้ยไล่แมลงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ